สร้างกำลังเร่งพี่น้องเอ้ย อ่าฟืนนี่ต้องพร้อมเบิดทุกอย่างเลยมื้ออื่นนี่ กำลังเร่งมือ แข่งยังอันนี้นะ
ผัก
โอ้ อ่าแมงแค่ตัวนี้นะ
บ่
ต้มต้มไข่
ไข่ โดยต้มให้สร้างกิน
อืม โอ้ อันนี้อันน่ะทาง อ่า แม่ใจดีเด้อเพิ่นบ่ออกชื่อประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
โดย
และเพิ่นอยากให้ทางลุงเจ้าหั่นแหละ อ่ากินแนวดีๆ อ่าพอมีเหือมีแห้งแน่เนาะ พอมีเนื้อมีหนังแน่น่าสิบ่ได้แห้วแน่เนาะ
โดย
อืม โอ้ตามป่นกินแนวนี้เลยนี่เนาะ
โดยตำป่นมันแซ่บ
แล้วก็ใส่เกลือปลาแหลกแป้งนัวมา
โดย
มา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 เนาะอ้าไก่สิเที่ยงเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำได้นี่เนาะ อ่าทางสร้างนี่ก็ ป้าเสียงกบสนั่นหวั่นไหวอยู่เพราะว่ามื้ออื่นนี่ อ่าตั้งเสาและมื้ออื่นนี่พี่น้องเนาะทางสร้างเพิ่นก็เร่งอยู่ตอนนี้เนาะ อ่ากบสามสี่ตัวใส่กันบ่มบ่มอยู่เนาะอ้าเนาะ เอามาพอดีแล้วมื้อนี้ อ่าพี่น้องเนาะจัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ อ่าแนวอยู่แนวกินเนาะตอนเที่ยง อ่ามีลาบ ลาบหมูบ่มีพี่น้องเนาะโอ้ย อ่ามีตำหมักหุ่งแล้วก็มีปิ้งไก่ อ่าปิ้งหมูเนาะประมาณนี่แหละพี่น้องหลาย เนาะเอาอันนี้ก็ อ่าเป็นแนวอยู่แนวกิน อ่าในรอบตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าเกิดจากศรัทธาทางอ่าพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มาออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะทางพี่เพิ่นฝากเงินมาก็ อ่าจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะอันนี้ทางบ่เสียงก็ยัง อ่าซื้อมาจำนวนนี้ก่อนก็ยังเหลืออีกอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าช่วงแรงๆสิซื้อหยังมาฝากทางน้องๆเพิ่นมื้อนี้อ่าจัดมาให้ อ่าสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะก็อ่ายังรุ่นน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับทางอ่าโทรศัพท์มือถือเฮาเนาะอ่ามื้อนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเสลยน้ำกันเนาะอ่ามื้อนี้แหละเนาะเบิ่งก่อนว่าฟ้าฝนสิ อ่าตกหรือบ่จังใดเนาะ อ่าที่เกิดก่อนอื่นเนาะอันนี้ก็ เอาทางพี่ใจดีเนาะเพิ่นฝากมาว่า อ่าซื้อแนวอยู่แนวกินให้ทางน้องไม้น้องท้ายว่าซั่นเนาะอ่าบำรุงให้ทางน้องเพิ่นกินอาหารที่มีประโยชน์แน่ว่าซั่นอ่าเอาแนวใดก็กินแต่หน่อไม้หน่อมันอ่ามันสิเปื่อยมันมันสิโชมเลยพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นฮ้องว่าสุขภาพหั่นแหละเนาะเอาง่ายๆซะอ่าทาง พี่เพิ่นก็ได้เป็นห่วงเป็นใยเนาะทางน้องไม้น้องทาย อ่าเอากินแนวดีๆแน่บำรุงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาอันนี้ก็ พอดีแล้วนี่ก็จัดแจงอ่าสร้างสิกินน้ำนี่ได้บ่หรือว่าจังใดก็ขึ้นอยู่กับคำครอบครัวเพิ่นบัดนี้เนาะเฮาสิมอบให้ อึ๊บ อืม อืมไปเนาะเดี๋ยวอ่ามาเบิ่งน้ำกัน อ๋อเนาะ อืม <coughs> สร้างกำลังเร่งพี่น้องเอ้ย อ่าฟืนนี่ต้องพร้อมเบิดทุกอย่างเลยมื้ออื่นนี่ กำลังเร่งมือ อืม ไปโพบมัน เริ่มไล่เจาะหูเสาบ่แล้วเนาะ เออเอาเนาะสร้างเขา กำลังอันนี้ ดั้งเนาะเนาะ เห็ดดั้งพี่น้อยกะเกียมไว้ อ่าซีน็อตที่อย่างจับไว้เบิดได้เนาะ อืม เออเอออ่ะไปเนาะแล้วกินข้าวกินน้ำ โอ้ อ่าได้อย่างเด้กินนี่เนาะ
ต้มหน่อไม้
เอามาลูกมาเดี๋ยวไปเชียงจับก็ได้อ่ะไป เอาอยู่สบายดีทั้งพี่น้องก่อนเนาะ
สบายดีทางปัญญาจิตดีทางอาจิตดีทางระบาดสีเฮง
โดยเอา ทางน้องท้าย เทิงๆพุ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ปานปัดกวดอยู่เนาะ
โดย
โอ้มันยังต้มยังเฉลูกในหม้อนี่ ฮะแกงยังอันนี้นะ โอ้ อื
ก็
มยังเฉตัวนี้นะ ต้มต้มไข่
ไข่ โดยต้มให้สร้างกิน
อืม โอ้
เอาอยู่ภูหู
ตัวไหนเอาอยู่ภู
สามคนไปเอาไปเอาผัก
ไปไปเอายังเกาะ
ไปเอาผัก
ใช้ผัก
อยู่เฮือน
อ๋อ
อื่นก่อน
อันนี้เอา มาต้มอันนี้เนาะกินกับ อืม อืม ลวกผักจำแจ่วเนาะโอ้คักได้นี่มักอยู่แบบนี้นี่ อืม
ตำแจ่ว
อืม อ่ายังบ่ทันได้กินข้าวบ่ชุมเจ้ากะ
โดย
พอดีแล้วเนาะอ่ากินข้าวเที่ยง ทางสร้างก็กำลังเร่งมืออยู่พี่น้องเอ้ยยวดอยู่ ติดขึ้นขนาดเลย <coughs> โอ้ฮ้อนได้ อืมเนาะโอ้ระวังเด้อห่านนี่เนาะมันบ่ฮักบ่นี่
บ่
เออ
คนอยู่ก็บ่ได้หัก
ดีๆได้เนาะต้มยังซะลูกนี่นี่ตัวนี้ในหม้อนี่
โดย
หึแกงยัง
บ่มีหยังแกง
หม้อเปล่าบ่
โดยน้ำ
เออ เอาคอยได้น้ำฮ้อนแท้เนาะ ทางสร้างเงินเพิ่นสิกินข้าวจักโมงใช่
เฮาบ่ฮู้คือกัน
อีกจักหน่อยเพิ่นบ่เนาะ เอออัน นายเพิ่นก็กินข้าวอยู่ตูบนี่แหละเนาะทางสร้างเนาะ โอ้มันยังพักยังอันนี้นะ
ผักคู ผักคู
กินแนวใดอันนี้นะ
สิตำอยู่ในมะพริก
ตำมักพริก
โดย
อ๋อโอเคเอา เนาะ เอาเอาจังซี่ลูกอ่ะ เอาเดี๋ยวครับเอาเครื่องน้ำโบเชียงก่อน อ่าเดี๋ยวจังตำมักพริกเนาะ
โดย
เออเอาเอาโอเคเนาะพี่น้อง เอานี่แหละเนาะแนวอยู่แนวกิน อ่ามีต้มมีลาบมีปิ้งไก่ปิ้งหมู แล้วก็ตำบักหุ่ง
โดย
เนาะเออเอาอันนี้อันน่ะทาง อ่า แม่ใจดีเด้อเพิ่นบ่ออกซื้อประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่ฝั่งไทย และเพิ่นอยากให้ทั้งลุงเจ้าหั่นแหละ อ่ากินแนวดีๆ อ่าพอมีเหือมีแห้งแน่เนาะ พอมีเนื้อมีหนังแน่น่าสิบ่ได้แห้วแน่เนาะ <laughs> เออ เอาจังหน่อยก็ผิวพรรณก็ดีเราพี่น้องถ้ากินแนวดีๆเนาะอ่าตอนนี้ก็ยังชุบโชมอยู่ช่วงนี้ก็เพราะว่าสุรานี่ยังกินหน่อไม้อยู่เนาะ
โดย
เออเอาดูมา
ใส่เด้อขอบใจจะดี
เออเอานี่นี่จับหมูมันซุกเข้าไปทางในมันนี่เดี๋ยวมันจะ โอเคเอาเอาไปไว้รถบัดนี้เอาไว้เทิงพุ่นก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะ
อืม
มอค่ะจ้า
เอาไปเทิงพุ่นละเนาะ นี่แหละเนาะ มีมุดอยู่บ่ มีอยู่บ่มุด
บ่
บ่มีบ่
บ่ อืม
เอาเอาหอยไว้หั่นแหละเนาะบัดอันนั้นก็ พากันเคะไปกินน้ำกัน ตะปูรุดเด้อหาเด้อ ปูตอกอีก
โอ้ยพี่เป้เจ้าอ้อย
อ้าวบาดนี้เนาะ นี่นี่เอาเบิ่งเบิ่ง หาค้อนต่อก่อนเนาะ
ไหน ไหนกับ
เอานี่นี่ นี่มันสิหลุดได้หาเอา
นี่แล้ว
อ่าตัวนั้นต่อก่อนตัวนั้นเอา อ่าตอกรถนะตอก ไอ้บ่
เจอ
เออ โอเคเอาเนาะเดี๋ยว
ยายตัวว่า
อ๋ออันน้ำมันหัวเด้น้องท้าย หาถุงยางมาซ่อนอีกนะฮะ มีบ่สั่นกล่าวว่างใช้กระมังหาก่อนก็ได้ นี่นี่นี่วางใจถ้วยให้วางใจถ้วยให้ก่อน ถุงยางมันหัว เออเอาวางไปพื้นก่อนก็ได้
เงอะเลยเฮ้ย เอาจังไต
อืมเอาหาแหละ
อืม
ถามช่างเพิ่นเพิ่นกินข้าวจังโมงเถอะ ลองไปถามเพิ่นก็ได้ไป
เห็นดอกแปลสิโมงเลยจ้ะดอก
เพราะว่าบ่เชียงซื้อตำบักหุ่งมาคันว่าป้าไว้หึงมันสิระคายเครื่องเด้
ผ่าน
คันว่านั่นก็คันเพิ่นยังบ่ทันกินก็
ละสิโมงนะจะเอาอะไรก็สั่ง สิบเอ็ดโมง
ฮะ จักโมงไง ช่างเฮากินข้าวจักโมง สิบเอ็ดโมงนี่เด้กินได้บ่ เออ
กินก็กิน
พอดีได้แต่เพราะว่าซื้อตำบักหุ่งมาแล้วกันมันสิระคายเครื่องได้คันบ่นั่นนะ เออ แต่ก็กินนี่แหละน้ำกันนั่นแหละ
โดย
เด้อเอาเนาะอยู่ดีมีแฮงเป็นจังได้อ้ายไปเวียกงานหาคนเมื่อวานนี่เรียบร้อยดีบ่
บ่เมื่อวานนี่บ่ได้ไปหาคนหากะตอนแรกนั่นแหละไปหาคน
เอาเมื่อวานนี่คือว่าทาง เจ้าว่าพ่อเจ้าไปหาคนบ่แม่นบ่
บ่ไปเห็นป้า
ไป เฮือนเอ้ย ไปบอกเอื้อยอยู่บ้านกะหารมาช่วย
เออ
อันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้เฮานั่นแหละ
อ๋อ เอาคนที่เฮาฮู้จักนั่นแหละบ้านใกล้เฮือนเคียงนั่นแหละเด้อ
โดย
พอฮอดถึงกันนั่นแหละพอได้รับฮู้กัน
โดยอันนี้ก็
บัดยามเพิ่นยามโตหั่นแหละ
เอื้อยเอื้อยน้องนะทางเอื้อยคิงว่า
อืม
ให้สิ มาซอยทาง อ่าเมียเมียเฮาและก็นุ่งนุ่งข้าวนุ่งน้ำให้ อ่าซุมไอ้น้องมาเฮ็ดนั่นแหละมาย่อยซอยเฮาใหม่นะ
อืมอืมอืม
มื้อเช้าก็ผู้หนึงนุ่งนึ่งก็บ่ไหว
อืมเอาเอาแหละเนาะซอยกันเนาะ
อ่าแบ่งคนละคนแม่น
อืม
ทางอยู่บ้านนี่ก็บ่แม่นจำแนกแต่ว่าตอนแรกก่อนสิมา
อยู่บ้านเฮานี่ตอนแรกยังบอกก็ได้หรอกเนาะมันบ่ยากหรอก
แม่น
คันว่าทางอื่นเฮายังว่าเฮาขี่รถไปทางไกล
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี่ไปไปบอกเอ้ย
อืม
รู้จัก รู้จักนำกันแต่ว่า
อืมเด้อเด้อเอาเนาะเอาละอันคันสร้างเพิ่นสิกินเด้อก็หันเค้กได้อยู่ในกินได้แล้วแหละ
โดย
ก็นั่นก็ จังไดเดี๋ยวก็กินน้ำกันเด้อ
โดย
เออในอยู่ในกินนี่แหละเพราะว่าทางอันผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้แนวกินแนวดีๆแน่เนาะ
โดย
เอามายามใดก็กินแต่หน่อไม้ต้มว่าซั่น
แม่น
อ่ามัน
สิมา
มันสิล่มได้เนาะ
สิหาอยู่ไสมันบ่มีดอก
<laughs> เออ
หาหาเนาะ
อ่าแนว อยู่ในกินเนาะบ่เชียงมอบเงินให้ก็เอาไปซื้อในอยู่ในกินมาให้ลูกในเด้อทางเจ้าก็
โดย
บำรุงนำกันนั่นแหละกินกินแนวดีๆแน่เนาะ
เนาะ
เออ
ก็ซื้อ ซื้อ ซื้อแนวกิน
อืม ได้ยีหรอกเนาะเจอทีมงานนี่น่ะตุ้ยจนทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยต้องห่วงหรอก <laughs> รับรอง เออ อยู่ดีกินดีเบิดแหละเนาะผู้ทั้งแตะกอนนี่ทั้งน้องน้ำก็สิว่าบ่ตุนสิล่ม
แม่น
โอ้ยตุนใช้ของน้ำเกลือซุมื้อนี้ ว้ามันคนละอย่างกันเลยซุมื้อนี้ อ่าสบายแล้วซุมื้อนี้
อันนั้น
ไปเนาะตามมักพริกเลยก็ได้ลูกใช่เจ้าว่าสิเฮ็ดนั่นบ่
โดย
ให้เวียกงานได้ก็ได้เดี๋ยวนั่นก็ จัดแจงเลยก็ได้
ถ้า
ให้อยู่ในกินให้ช่างๆเพิ่น น้ำกัน เตียงบ่มีเนาะ
โดย
อืม
นี่นะกอกเตียวกอกเตียวเต้
อืม
Kena tok bang tu kau cuk jaya bai.
เที่ยงแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำพอดีแล้ว เออ คือว่าเห็นแม่เจ้าอองพื้นมาแม่นบ่
โดย
นี่บ่
เอาตัวนั้นรถมัน หักแล้ว หักเลขแล้ว
ฮะ
หักเลข
ไอ้ยังรถ
โดย
รถจักรนะ
โดย
หักอีกเลย
หักอีก
ขายันหันบ่
โดย
ขายันหัก
โบแม่นเลขมัน
เลข
โดย
เลขตัวเข่าเกียร์นะ
โดย
อ้าวน้องทายบ่เห็ด
แม่นเข้าไปคือ
โอ้ยเนาะ เออ <laughs> อืม
ไล่ตัวเตาตะเนาะไปไล่
อืม โอ้เผาแบบนี้เด้อนี่เนาะ
โดย
มันบ่ระวังมันแตกใช่เด้อมักพริก
บ่
บ่แตกบ่
โดย
เอาครกมาใส่เนาะ
cái này cái
เอาหอมก็ออกมา
เยี่ยงก็เหียนจ้ามาถ่าย
ลูก
บ่แล้วเลือด หลาย
โอ้
กินรถแล้วกินบ่หมดดอกสี่ห้าคน กินได้แล้ว
อันละอันกับข้าวอันทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาซื้อมาให้แนวอยู่แนวกินได้หลายอยู่
เข้าเข้าเลยบ่อยู่นี่วะ
แม่น แม่นมาเลยและอันทางน้องๆไปกินก่อนก็ได้หรือว่าทางสร้างก็ได้เดี๋ยวจัดแจง
เข้า
เองจุมเจ้า
ตอนน้องเราตะปูดก็มันน่ากระจา
อืม ข้าวเฮามีอยู่บ่
มีอยู่
อืมอืม
มีดอกข้าวนี่ กินแล้ว
ถามเบิ่งสร้างเพิ่น สร้างเฮามานำกัน
โอ้ยเลือกเลือกกิน
สี่สี่คนบ่
โดยสี่คนก็เลือกแล้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนาะมาละจัดแจงในรถ
เดียว
เป็นต้มเป็นลาบมาได้กินน้ำกันเนาะ โอ้
เป็นกันตะกันก่อน ดวงครี
อืม
อ้าวใช่ถูก ได้จ้ะ
นายแต่ช่วยพระเอ้ย แต่ช่วยจ้ะจ่องไปจ่องสิ นายจ่องนะ
แล้วแต่ช่วย
ไม่กู
ลูกเนี่ย
ไอ้เนี่ยแมวใช่อาตังไก่
นั่นแหละกูจะตั้งใจเลย
แล้วนี่แม่นยังใช่นะ
ละเอียดงานฮะ
เฮาบ่ฮู้เด้
คิงบ่
แม่น
เออ ใช้หมักชดีบ่ไปให้มาต้ม
หมดแล้ว
ซำนี้บ่
โดย
โอ้ย
ยังบ่ได้แก้
เนาะ บาดนี้ กินยังนี่ดี โถ่ แกเบิ่งอยู่ฮะ
<laughs>
<laughs>
ยังบ่ได้แก้ฉัน
โอ้ยจะดีกันหลายเนาะ
บ่ลองถ่ายกินแน่
เอาเอา โอดเละนี่เนาะ เออเอาตำแจ่วเนาะ ใช้สากได้อยู่ใช้ มันมีสากช่ำบ่
มีอยู่
อ๋อนี่บ่ อืมเอา
เมียนตำแจ่ว
เอาสากเจ้า
ว่าไอ้ราชการดูนะ
ถ่ายก็มีบอยถ่ายเอ้ย
อืม
บ่
นะเอาละจุงเจ้าก็แวงเอาไว้กินได้เด้อ แวงอีกจำนวนหนึ่งไว้ให้ทางสร้างเพิ่นแล้วก็แวงนั่นแหละ จุงเจ้าน่ะพากันกินครอบครัวจุงเจ้าหั่นแหละ
อืม
อืม
เอา
อืม
หลายอยู่ ทางบ่มาก็กินน้ำเฮาก็ได้ว่ะ
อืม
ก็ตรงเลยไหม
อืม
งานก็
ใช่
ตั้งงานตอนเรียว
แล้วเลย แล้วเลยตำบักพริก
แล้ว
โอ้ย
มันคือยังเป็นเม็ดอยู่
โอ้ย
<laughs> มันจะไปย่ำตอนบักพริกแล้ววันนี้ยังบ่ทันแดกอยู่
ใส่หน่อไม้
อืม ป่นเอาเลยบ่บาดนี้
โดย
อ้าว สูตรได้เนาะบาดนี้
ป่นมันมันแซ่บ
อืม
เอาเอากินข้าวก่อนเอาไปกินข้าวก่อนไล่แล้วข้าว
อืม
เดี๋ยวนี้ไอ้เธอจะให้ได้
โอ้ตามป่นกินนี่เลยนี่เนาะ
โดยตำป่นมันแซ่บ
แล้วก็ใส่เกลือปลาแหลกแป้งนัวมา
โดย
คันสิเว้าก็แบบชุบนะไอ้เนาะ
โดย
ชุบหน่อไม้นะ เนาะเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดลายก็ได้เด้อ
โดย
เดี๋ยวไปกินลาบสิ้นลาบหยังก็ได้เด้อที่ผู้เชียงซื้อมาหั่นแหละ อืม อ่ามะเขือเนาะ
โดยใส่
อืมอาหันมาเบิ่งทางนี้ก่อนผู้ทางน้องทาย อ่าแต่งแนวอยู่แนวกินเนาะ อ่าแบ่งกันก็ได้ลูกเด้อ ทั้งช่างแล้วก็ช่างนักชุมเจ้านะจัดแจงเอา
ไอ้ระบังเลย
เออเอาไว้
เอาบังนี่คือลาบมันบ่
แม่
หน่อไม้
ไม่ อาบังกับหน่อไม้
โอ้ได้ย่างไอ้เสียวนี่ยังมาตำหัว อืมมาเก็บไว้ให้แล้วแล้วจังมันมันแห้งจังพักกันจูดขยะ เอาไว้เป็นที่เป็นทางเนาะ มันจังจูดเอา อืม อืมตำในอยู่ในกินเนาะเคยเห็ดในอยู่ในกินแบบนี้ก็
คือเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ก็แซ่บ
อืมถูก
โอ้ย
กระเพาะสีบอถามหาบ่นี่เนาะ
บ่ดอก มันแซ่บ ถ้าอีกบ่
หืม
มาถ่าย
อืม เอาเอาเนาะ อ่า เนียนหมัก อ่าออม มีหยังพี่น้องเอ้ย ผสมพันธุ์เลยเนาะผสม <laughs> จากแม่นหยังแม่นยา แต่ว่ามันก็เป็นแต่กินอยู่เลยเนาะ นี่ เออมันก็เป็นแต่กินแต่อยากอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่งแล้วกัน อ่าเพราะว่ามีผักบัว นะมีหน่อไม้แต่ก็หัวปี อ่า โอ้เนาะคืออยู่ได้เนาะ อืม
จางใจเลยไหมเนาะ
ยังยังบ่ได้ใส่แป้งนัว
ห่านเอาปรุงรสเด้
แม่ว่าสิกินแล้ว
ไปเนาะ
โยกินข้าวก็แซ่บจิเด้อ
ป้าโด เออ เอาพากันกินอยู่ใช่ชุมเจ้า กินอยู่นี่เลย
กินอยู่กระตูบน้อย
เอออันกระตูบเหมือนทางช้างเพิ่นเนาะอืมบ้าเค็มได้ฮะ เออเอาพากันกินใช้น้องออยใช้น้องนุ่งชุมเจ้าเด้
เยอะชุด
เออมากันมา
ชุด
อืมเอากินกิน ชิมเบิ้งบาดนี่เฮ็ด แซ่บอยู่บ่
หน้าไทย
ตำเองกินเองเนาะ เค็ม
อาจารย์
แซ่บอยู่
<laughs>
ใส่ไปแดะ
อืม
มามา
ไปเนาะทางสร้างเฮาขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อน
ชะ
แกงกระดอก
<laughs> เป็นหน่อไม้หน่อมันเนาะมี
เข้ามาเข้ามา
กินกินกินเนาะ
แหละเตียวอยู่ดิกลอ
อืม
มาไว้
เนาะ
เอาแกะเลยเด้อ
ท้ายโบเตียวมาท้ายเอ้ยในเตียวในเลย
เอาละแวงไว้ให้เด็กน้อยก็ได้คันว่านั่นกัน
ลายพวก
อืม
กินนะ แบะ
อืม ทางนี้ได้อันเอามาแล้วบ่เจ้ามากินแล้วบ่
กินแล้ว
อืมโดยเนาะเอากินกินลูก
มามากินกันเลย
เอากินลูกเอาก็ เมื่อแต่ยามแห้งก็
ใช้แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่งแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมเอากินในลายเด้อ อ่าปิ้งหมูฮะกินในลายรส อ่า ทางนี้บ่ยอมทางนี้น้อยังชุบมังมีอยู่
จะเอาไปได้ลูก
จ้าจ้า จ้า
เยอะ
rồiจ้ะ ส่วนจากนะ
กิน กินหมดแล้วเลย
อืม
น้อยมีเลย มาสองสามสิบ
นี่เข้ามาละจ้า
อืม กินข้าวกินข้าว <laughs> อ่ะบาดนี้ นั่งนี่บ่บาดนี้ เอายับลูกยับเบื้อยนะนั่งดีๆนาย
โอ้เจ้าโก้
นั่งอยู่ขอนพื้นเลยเนาะกินข้าวกะ
เอา มาเลย
เออ
ยำกระลับ เก็บมาเพชรเนี่ย
เอาเนาะในอยู่ในกินกะแบ่งกันน้ำยังทางสร้างน้ำพี่น้องเดี๋ยวก็ยิงเหลืออีกจำนวนหนึ่ง เพิ่นไว้กินตอนแรง เราไปเซ็งซื้อมาหลาย อ่ะเนาะ
บางจันเมื่อแล้ว
โอ้เอาเอากินกินบาดนี้
แม่น
มาว่าที่ว่าไก่มาต้มเข้านี่
แซ่บบ่น้อนี่เนาะ
แซ่บ
อืมอันน่ะแล้วเป็นพวกปิ้งพวกหยังก็เอามากินเด้อบ่แล้วเด้อ
โดย
เป็นชิ้นหมูชิ้นหยังอะไรพี่น้อยแต่ว่าลาบหมูนี่บ่มีเนาะทางเอื้อยเพิ่นสั่งมา ทางหาดเพิ่นมีแต่เฮ็ดแต่ลาบสิ้น อ่าก็ได้เอาแต่ลาบสิ้นมา
มันเต้า
อืมแต่ว่าน้องๆเพิ่นไว้เทิงเพิ่นยังบ่ทันมาแกะ
เยี่ยมเอา
ใช้ตำมะฮุ่งแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
คำใหญ่ๆอยู่หาจักบาทอยู่ อ่าน้องน้องทายก็ได้เอาคำใหญ่ๆอยู่หา
ได้ชูตอนอันหนึ่งทาย ตอนอันหนึ่งกันมา
นายมาเจ้าได้เจ้า
เออ เอ๊ะมาแม่
เอาไหม
อืมไปมา มากินข้าว
จะมาเลย
อืม
จะมากัน
โอ้เนาะนั่งกินแบบนี้เลยเนาะบ่มีเตียงเนาะ อ่านั่งกินขอนพื้นเลยพี่น้องเอ้ย เนาะอ่ะทางเทิงนี่ก็ทางช่างเฮาเนาะเพิ่นกินข้าวเดี๋ยวจะน้อยก็ อ่าลุยงานต่อเพราะว่ามือนี่ย่อได้นี่ เร่งมือคือกันได้ทางช่างนี่กัน อืม เอาแซ่บๆเนาะ
แซ่บ
คักแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคโอเคใช่เนาะ เอาเดี๋ยวอัน กินอีกคำนี่ก็เดี๋ยวเชียงอันขอโจ้ก่อนก็ได้เนาะ ให้ทางน้องไม้ อ่านุ่มมือขอมุกขอบใจทางแม่ใจดีเพิ่นก่อนลูกเด้อเดี๋ยวก็จัง กินต่อเลยบัดนี้เนาะรับประทานกินต่อเลยเนาะ เอาเนี่ยอยู่ในกินที่บ่เชียงซื้อมาเมื่อนี้นี่ทางแม่ใจดีเด้อ เพิ่นออกซื้อประสงค์ออกน้ำเนาะ เออเอาลูกหล่ะ
ขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทางเอื้อยใจดีทางอายใจดีอยู่ในทางประเทศไทย ให้อยู่ดีมีแหงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดี ให้อายุยั่งยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านขอบใจเด้อตีมาซื้อให้อาหารกิน
โดยเอาเนาะก็ยังเดืออยู่พี่น้องเดี๋ยวช่วงแรงพุ่นแหละเดี๋ยวเชียงสิจัดแจงว่าสิซื้อหยังให้ทางน้องๆเพิ่นเออเอาเนาะเชิญแซ่บเลยบาดนี้เอาอยู่ดีมีแห้งสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ย <laughs> อ่ะกินกินลูก ไปไปกันกินเลย เนาะเศษไม้เศษตอกนี่ซ้ำสิจุพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่าเนาะเอาเดี๋ยว นั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังมาต่อกันในช่องของทางอ่าบ่เสียงเนาะรางวัล อ่ามอบโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นของผู้ใด อันนี้ อ่าเพิ่นกำลังใส่น็อตใส่หยางซีอยู่เนาะ อ่ะนี่แหละเนาะ อืมยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ได้ทางพ่อน้องเปลวกับพี่น้องเดี๋ยวจบจากนี้ก่อน แล้วก็จังหากินข้าวกินน้ำเนาะ อันนี้เป็นอีกมุมที่มุมสูง อ่าพักเที่ยงพอดีพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทั้งผู้ให้และก็ทั้งผู้รับเนาะขอมกขอบใจ อ่าขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อเนาะเพิ่นก็มาสื่อประสงค์ออกน้ำเนาะอ่าที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะแบ่งอ่าเงินส่วนตัวอ่ามาให้ทางผู้เสียงนี่ซื้อในอยู่ในกินมาให้ทางน้องๆเพิ่น อ่าสร้างๆเฮาก็ได้กินน้ำอีกเนาะถือว่าได้บุญบารมีน้ำกันเลยมื้อนี้กับพี่น้องเนาะแล้วก็ยังเหลืออีกจำนวนหนึงอยู่เงินเดี๋ยวเบิ่งบ่เสียงสิซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงอีกเนาะว่าสิจัดแจงซื้อในอยู่ในกินแบบใดเนาะอ่าช่วงแรงๆพุ่นน่ะเนาะ เอาอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงานเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมี อ่าเวียกงานการสร้างธุรกิจต่างๆก็ขอให้ราบรื่นอ่าประสบความสำเร็จตลอดปีและตลอดไปเนาะอ่ะวันนี้ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อสบายดี